โชคลาภให้แน่นอนค่ะ วันที่หนึ่งพฤศจิกาเนาะค่ะให้แน่นอนโชคลาภขนมไทยวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวปล่อยให้หลังบ้านก่อนเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่ร่วมทำบุญมาก็อนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะให้มีโชคมีลาภได้บนล่างค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะวันพุธเมื่อกี้เนาะค่ะสามตัวตรงเนาะค่ะพี่น้องอืมส่วนมากจะเน้นสามตัวเด้อผู้ใดข้ามฝั่งโขงมื้อนี้ก็เช่นกันเนาะค่ะบางคนเนาะค่ะเจอเจี๊ยบลองใจบางคนได้โชคลาภจากเจี๊ยบนับครั้งบ่ถ้วนเจอเจี๊ยบลองใจแค่เทื่อสองเทื่อก็เปิดอาลาดเพราะว่าเจ้ามาด้วยความแบบความหวังผลประโยชน์เนาะค่ะบ่ได้มาด้วยความที่อยากสร้างบุญบารมีร่วมข่อยเจอข่อยลองใจเทื่อสองเทื่อก็ไปแล้วบางคนน่ะสิบอกไว้แต่บ่ต้องเสียใจเด้อค่ะพี่น้องถ้าเฮาช่วยเหลือผู้ใดไปแล้วเนาะค่ะเขาบ่แบบบ่เห็นค่าของเฮาก็ปล่อยเขาไปเนาะค่ะพี่น้องสักมื้อหนึ่งเนาะค่ะสักมื้อหนึ่งเขาก็ต้องนึกถึงเฮาเนาะค่ะพี่น้องถ้าบ่มีเฮาเขาไปบ่รอดดอกค่ะผู้ใดที่เพิ่งบารมีเพิ่งแรงเพิ่งแล้วก็เพิ่งกำลังของเฮาเว้าติดเว้าขัดหยังก็ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปทำบุญกันตามปกติค่ะมื้อนี้ยามแลงมาก็สวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาเนาะค่ะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอนุโมทนาสาธุบุญให้องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านปู่นาคายานาคีองค์เทพเทวาเนาะค่ะพี่น้องในเรื่องโชคลาภเพิ่นประทานให้เฮาเฮาก็ต้องสวดมนต์ให้เพิ่นแล้วก็ปฏิบัติให้เพิ่นทำบุญให้เพิ่นสร้างบารมีร่วมเพิ่นเนาะค่ะโชคลาภเพิ่นให้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใดที่ไปขอแล้วบ่ได้โชคลาภอย่าโทษเทวดาอย่าโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะให้โทษโตเจ้าของที่สร้างบุญสร้างบารมีบ่ถึงเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องถ้าเฮามีจิตใจที่บริสุทธิ์อยากสร้างบุญสร้างบารมีร่วมเพิ่นเพิ่นแนมเห็นเนาะค่ะถึงมนุษย์ปกติจะแนมบ่เห็นแต่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นแนมเห็นค่ะว่าบักนั้นอีนั่นอีนี่มันเป็นคนจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องบ่ต้องน้อยใจถ้าเฮาทำบุญมาดีแล้วย่อมได้ดีเสมอค่ะที่สำคัญเนาะค่ะโชคลาภบารมีเฮาถึงเฮาได้แน่นอนงวดที่แล้วบนล่างงวดนี้บนล่างสามตัวตรงบ่ต้องเอาดอกค่ะพี่น้องสองตัวงวดนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลขหวายเนาะค่ะเอาสามตัวไปเลยค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะสวัสดีวันศุกร์เนาะค่ะวันศุกร์แห่งความร่ำรวยมากด้วยโชคลาภเนาะค่ะผู้ใดที่จะข้ามฝั่งโขงก็ขอให้แตกสามตัวตรงเนาะค่ะมื้อนี้ก็ปกติค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะไปทำบุญตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้องวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้ก็ขอให้แตกสามตัวตรงเนาะค่ะพี่น้องข่อยก็จะไหว้ตามปกติเนาะค่ะงวดที่แล้วได้ทั้งบนและล่างเนาะค่ะงวดที่แล้วได้ทั้งบนและล่างเนาะค่ะพี่น้องมันก็เป็นปกติอยู่แล้วบางเทื่อก็เข้าสามตัวบนล่างข่อยละงวดถ้าผู้ใดติดตามเป็น เอฟ ซี อีหลีก็น่าสิฮู้เนาะค่ะแป๊บนึงเด้อ ตื่นเช้ามาต้องกินชาเขียว เดี๋ยวจูนสมองแป๊บหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็ข้ามฝั่งโขงเนาะค่ะพี่น้องกว่าจะไปหารัฐบาลไทยก็น่าจะมีโชคมีลาภหลายงวด อาทิตย์ที่แล้วเฮาเข้าทั้งอาทิตย์เนาะค่ะข้ามฝั่งโขงแต่อาทิตย์นี้เข้าแต่เลขวิ่งจักมันเป็นหยังพี่น้อง อืมสองมื้อล่ะ เข้าแต่เลขวิ่งมื้อนี้ก็น่าจะเป็นสามโตเนาะค่ะอ๋อลืมพี่น้องแต่ว่ามื้อนั้นที่ผู้ใดเบิ่งคลิปอีหลีน่าจะมีโชคมีลาภมื้อนั้นเอารถครูบุญบารมีไปล้างเนาะค่ะทะเบียนรถเจี๊ยบก็จะเป็นเก้าแปดหนึ่งเนาะค่ะมีมื้อนั้นล่ะได้สามโตตรงเนาะค่ะสำหรับข้ามฝั่งโขงเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะลงให้ในอ่าแชทเนาะค่ะพี่น้องจะลงให้ในข้อความเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่ร่วมทำบุญมามันก็มีข้อความอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดบุญค่ะสำหรับคนอื่นอาจจะนอนเบิ่งโทรศัพท์อยู่บ้านแล้วมีโชคมีลาภแต่สำหรับตัวข่อยนี่ถ้าบ่เฮ็ดบุญบ่ได้ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภคนชื่อเจี๊ยบนี่ได้ย้อนบุญเนาะค่ะพี่น้องคนชื่อเจี๊ยบได้ย้อนเฮ็ดย้อนสร้างย้อนบุญบารมีที่เฮ็ดเนาะค่ะในเรื่องโชคลาภบ่มีคำว่าบังเอิญเนาะค่ะสำหรับข่อยวันที่หนึ่งเนาะค่ะวันที่หนึ่งก็จะไหว้เนาะค่ะไหว้ปกติอย่างที่หมู่เจ้าเห็นนั่นล่ะเพียงแค่ว่าข่อยบ่ลงคลิปข่อยลงคลิปบ่ทันเพราะว่ากว่าข่อยสิไหว้ก็สิบโมงแล้วอืมหายเลขข่อยก็ให้ได้เฉพาะคนที่แบบร่วมอ่าทำบุญลงทานวันอาทิตย์ที่จะถึงเนาะค่ะวันอาทิตย์ที่จะถึงก็มีงานกฐินเนาะค่ะบางวัดเจ้าก็ไปเฮ็ดโรงทานโน่นนั่นนี่ผู้ใดที่ทำบุญทำทานร่วมกันเนาะค่ะช่วงนี้ก็เทศกาลกฐินก็อนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ เอฟ ซี บางคนทำบุญมาเนาะค่ะมื้อแลงก็ขอให้แตกลาวเนาะค่ะขอให้ค่ะอ่าขออภัยพี่น้องขอให้ข้ามฝั่งโขงเฮามีโชคมีลาภเด้ออืมที่ข่อยบ่ได้ให้แนวทางรัฐบาลบ่อยๆคือแต่กี้เพราะว่าทุกๆครั้งก็บอกแล้วได้โชคลาภไปเวลาบอกบุญก็เฮ็ดแหน่บ่แม่นว่าถามแต่เลขคนเฮาถ้าบ่เฮ็ดบุญให้เจ้าของมันบ่ถูกดอกผู้ใดศรัทธาข่อยข่อยก็ให้ข่อยก็ซอยตามปกติผู้ใดที่หวังผลประโยชน์จากข่อยข่อยบ่ซอยแล้วก็บ่ให้เนาะค่ะพี่น้องอืมเพราะว่าแนวทางอ่าวันที่หนึ่งนี่ข่อยก็ปล่อยไปแล้วเนาะค่ะอยู่ในคลิปถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปก็น่าสิเห็นเนาะค่ะพี่น้องให้ตัวใดจำบ่ได้เนาะค่ะบ่ต้องถามไปเบิ่งเอาในคลิปเนาะค่ะพี่น้องข่อยก็เป็นคนปกติแบบนี้อยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องอืมปกติข่อยเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการทำบุญแล้วก็ชีวิตของข่อยเนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดคลิปแบบให้เลขคือแต่กี้หรือว่าให้เลขคือเจ้าอื่นเนาะค่ะถ้าผู้ใดที่ทักเข้ามาบ่ได้แนวทางโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องก็ด่าข่อยถ้าข่อยเว้ากลับก็ต้องรับให้ได้เด้อเพราะว่าข่อยเป็นคนตรงเด้อค่ะก่อนที่จะว่าหยังเนาะค่ะถ้าข่อยเว้ากลับก็ต้องรับให้ได้ข่อยบ่ได้แบบซีเรียสเลยตัวเลขนี่ข่อยให้เต็มที่ค่ะผู้ใดที่ทำบุญสร้างบารมีให้ฟรีๆปีที่แล้วก็ทั้งปียันปีนี้เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดจะเว้าหยังก็ระวังปากไว้แน่เนาะค่ะพี่น้องระวังปากเจ้าของไว้นิดนึงเนาะค่ะพี่น้องเอาเวลาไปเอาปากเฮานี่ไปสวดมนต์ไหว้พระอืมยังสิได้บุญเนาะ เฮ้ย บ่เว้าหลายยายห่างดอกพี่น้อง เวลาบอกเฮ็ดบุญก็เฮ็ดกันแหน่ อืม เมื่อยใจนำ กะแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะ ผู้ใดที่ร่วมซื้อของไหว้เนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้มีโชคมีลาภบนล่างเช่นเก่าเช่นเดิม มีหยังก็ทักไปในข้อความในแชทส่วนตัวเนาะค่ะ บ่อยากไปทำบุญแล้วต้องระแวงเจ้ามือว่าสิตุยเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดให้หวยแม่นๆนี่มันก็เจอข่มขู่มาหลายอย่างเด้อสิบอกไว้ มันมีทั้งในทั้งนอกข้อยสิบอกไว้ อืม ปีที่แล้วข้อยนี่หลายอย่าง ข้อยบ่อยากไปทำบุญแล้ว อ่า ต้องระแวงหน้าระแวงหลัง โปรดเข้าใจตามนี้เนาะค่ะ ให้ข้อยไปทำบุญแบบสบายใจเนาะค่ะ มีหยังหลังบ้านเลยค่ะ มีหยังส่วนตัวหลังบ้านเลยค่ะพี่น้อง บ่มีออนไลน์บ่มีใดๆก็ตามแต่ แต่ที่สำคัญผู้ใดอยากมีโชคมีลาภเนาะค่ะ วันอาทิตย์ที่จะถึงทักหลังบ้านเนาะค่ะ มาร่วมไหว้นำกันได้ สิได้รู้ว่าข้อยใช้ค่าใช้จ่ายส่ำใดในการไหว้ อืม บ่ต้องไปคิดค่าใช้จ่ายดอก บางคนก็ถามว่าเอาเงินมาแต่ไสในการเติมน้ำมันเนาะค่ะ เฉพาะอาทิตย์หนึ่งเติมน้ำมันบ่ต่ำกว่าสามสี่พัน เพราะว่าข้อยขับรถมื้อละสองสามร้อยกิโล ผู้ใดที่ขับรถยนต์น่าสิรู้เนาะค่ะ อืม ว่าน้ำมันมันเท่าใดแล้ว ถ้าข้อยบ่ศรัทธาบ่อยากเดินสายทำบุญสร้างบารมีข้อยบ่เปลืองเงินเฮ็ดปานนี้ดอก มันก็บ่ได้ว่าใช้คำว่าเปลืองดอกพี่น้อง โชคลาภจากองค์เทพเทวาท่านปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้ข้อยให้หลายกว่าค่าน้ำมัน ข้อยก็เลยบ่ได้ซีเรียส พี่น้องผู้ใดได้โชคลาภไปแล้วก็ ที่เพิ่นร่วมทำบุญมาก็งวดหน้าก็ขอให้ได้อีกเนาะค่ะพี่น้อง อืม บางคนก็วิดหนี้วิดสินก็เยอะแยะเนาะค่ะพี่น้อง ในการได้จากโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเราอยากได้โชคลาภจากเพิ่น เราก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเนาะค่ะ ด้วยการทำบุญสร้างบารมีร่วมเพิ่น บางคนเนาะค่ะถูกเลขไปก็ขี้เหนียว อันนี้ขอเว้าเนาะค่ะ เพื่อให้ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ บางคนถูกเลขเป็นหมื่น ทำบุญอยู่ร้อยเดียว ทำบุญอยู่ยี่สิบบาทมันก็เกินไปเนาะค่ะ อืม เทวดาเพิ่นแนมเห็นเด้อค่ะพี่น้อง ว่าเงินที่ได้จากโชคลาภเราไปเฮ็ดหยังส่ำใด ถ้าเราเฮ็ดแค่นั้นเพิ่นก็ให้เราแค่นั้นล่ะ อย่าสิว่ามีหนี้มีสิน หนี้สินมันมีกันทุกคนค่ะ เจี๊ยบสิบอกไว้ ข้อยสิบอกไว้ หนี้สินมันมีกันทุกคน ถ้าเจ้าคิดว่าแค่เจ้าเป็นหนี้ เจ้าได้เงินถูกเลขมาเยอะแยะมากมาย ทำบุญแค่ขี้ปลายเล็บอะ ขี้เล็บน่ะ อืม เจ้าก็สิอยู่จั่งซั้นล่ะ ข้อยสิบอกไว้ บางเทื่อเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็ลองใจเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญก็ให้มันเหมาะสมกับเงินที่ได้ไปแหน่เนาะค่ะพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะ ผู้ใดเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็แล้ว ผู้ใดเชื่อข้อยก็ให้ ผู้ใดบ่เชื่อข้อยก็บ่ให้ แค่นั้นล่ะ ย้ำอีกทีเนาะค่ะ มีหยังหลังบ้านเลยค่ะพี่น้อง บ่อยากทำบุญแล้วต้องระแวงเจ้ามือเนาะค่ะ มีหยังหลังบ้านอย่างเดียวเนาะค่ะ คนให้เลขแม่นหลายมันก็บ่ได้ว่าสิปลอดภัยเสมอไปเด้อค่ะ ประมาณนั้นล่ะ สำหรับพี่น้อง อ่า ที่ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญอีกครั้งเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางก็จะให้เป็นวันที่หนึ่งเนาะค่ะ วันที่หนึ่งพฤศจิกาเนาะค่ะ วันที่หนึ่งพฤศจิกาเจี๊ยบไหว้ประมาณสิบโมง เสร็จจากไหว้ตัวเลขเลขธูปก็จะปล่อยให้เนาะค่ะ เดี๋ยวส่งไปให้หลังบ้านเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวส่งให้หลังบ้านเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนที่ร่วมทำบุญมาก็มีแชทมีข้อความมีหลังบ้านอยู่แล้ว ก็เลยบ่ได้คิดหยังเนาะค่ะ แล้วก็มีกลุ่ม กลุ่มสร้างบุญสร้างบารมีเนาะค่ะ เจี๊ยบก็จะลงให้ประมาณสิบโมง สิบเอ็ดโมงพู้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าไหว้สิบโมงเนาะค่ะ ตามปกติ สิบเอ็ดโมงเที่ยงๆก็หาซื้อทันเนาะค่ะ ลอตเตอรงลอตเตอรี่เยอะแยะ สำหรับแนวทางผู้ใดอยากไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็หลังบ้านเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง แต่ช่องทางออนไลน์ก็จะปล่อยให้เนาะค่ะ ก็อาจจะเป็นเที่ยงๆบ่ายๆเนาะค่ะ ก็จะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง บางเทื่อก็ได้ปล่อย บางเทื่อก็บ่ได้ปล่อยเด้อ ก็แล้วแต่ว่าข้อยสิไหว้แล้วเร็วแล้วช้าเนาะค่ะ เพราะว่าข้อยก็เฮ็ดผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้อง อืม ผู้ใดที่ติดตามข้อยอีหลีย่อมรู้ดีค่ะ ว่าไหว้แต่ละเทื่อใช้เงินส่ำใด คนเรามันเฮ็ดด้วยใจที่ศรัทธามันก็ได้เนาะค่ะ คนเราอย่าขออย่างเดียว เราต้องเป็นผู้ให้ อย่าเป็นผู้รับอย่างเดียว อย่าเป็นผู้ขออย่างเดียว อืม ต้องรู้จักเมตตาให้ผู้อื่นนำเนาะค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะ จะให้เนาะค่ะ เพราะว่าครูบาอาจารย์บอกว่า ฟังเด้อพี่น้อง ครูบาอาจารย์บอกว่าเดือนหน้านี้ข้อยจะถูกหวยหลายที่สุดแล้วในชีวิต อืม เอาจริงๆนะ ข้อยเว้าตรงๆผู้ใดสิเครียดก็เครียดผู้ใดสิว่าจั่งใดก็แล้วแต่ข้อยให้ได้ก็เฉพาะบุญบารมีที่อนุโมทนาสาธุบุญให้ ซาข้อยถูกเลขนี่บ่จำเป็นต้องแบบให้ผู้ใดมาช่วยซื้อของไหว้ดอก บางคนที่เพิ่นทำบุญมาแทบสิบ่ได้บอก เพิ่นเห็นข้อยสิไหว้อยู่แล้ว เพิ่นก็รู้ว่าข้อยไหว้อาทิตย์หนึ่งก็หลายเทื่อ บ่ต่ำกว่าสองสามเทื่อ ไปทำบุญข้อยก็ไปคุมื้อ เพิ่นก็ฝากทำบุญมา บางเทื่อก็เกรงใจอยู่เนาะค่ะพี่น้อง อืม เอาจริงๆข้อยสิเป็นคนเกรงใจคนด้วยซ้ำ บางคนถูกข้อยลองใจเนาะค่ะ ได้โชคลาภจากข้อยเป็นสิบสิบงวด ได้โชคลาภจากข้อยเป็นสิบสิบงวด ได้คุงวด เจอข้อยลองใจไปแค่เทื่อสองเทื่อมันก็เปิดอาดลาดแล้ว อืม ตามนั้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปทำบุญกันค่ะ เดี๋ยวยามมื้อแลงก็สวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาแล้วก็อนุโมทนาสาธุเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมสวดมนต์เสริมดวงเสริมบุญเสริมบารมีให้เฮาเนาะค่ะ เฮาจั่งสิได้โชคลาภเนาะค่ะ โชคดีเฮงๆค่ะ ตำลาวกะหลังบ้านเนาะค่ะพี่น้อง รวยเช่นเก่าเช่นเดิมค่ะ ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้มีเงินเคลียร์หนี้เคลียร์สินตั้งหลักตั้งฐานได้ อยู่อย่างพอเพียงเนาะค่ะ อยู่อย่างผ้าขี้ริ้วห่อทองเนาะค่ะ เฮามีส่ำใดเฮาก็ใช้ อ่า ใช้จ่ายเท่าที่เฮาไหวเนาะค่ะพี่น้อง อย่าฝืน อย่าฝืน อย่าฝืนกำลังเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง บุญเฮามีส่ำใดเฮาก็ได้ส่ำนั้น เฮ็ดบุญให้เจ้าของค่ะพี่น้อง อย่าหวังเพิ่งบารมีผู้อื่น ถ้าหวังเพิ่งบารมีผู้อื่นมันก็ต้องหวังเพิ่งเขาตลอดไปเนาะค่ะพี่น้อง ยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองอะ มันเท่ มันจ๊าบที่สุดแล้วล่ะ อืม เดี๋ยวเจอกันอยู่วัดค่ะ ถ้าขยันก็จะถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศอยู่วัด ถ้าขี้คร้านก็อยู่เงียบๆคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว บ่ได้อาศัยยอดวิวเด้อค่ะพี่น้อง อาศัยเงินถูกเลขเนาะค่ะ ล้วนๆ